ปีไง
ถึง 30 กันยายนนี้นะจ๊ะ
จริงเหรอคะพี่หยาด
ชีวิตจริงนะคะ ไม่ใช่ละคร
ไม่ว่าจะร้ายแรงแค่ไหน วันนี้มั่นใจแล้วค่ะ
หมดห่วงแล้วค่ะ ตอนนี้คิดแต่เรื่องขยายกิจการอย่างเดียว
100%自信を持ってタイで投資をすることができます。
ผมเชื่อว่านี่คือการสร้างความเชื่อมั่นให้ภาคธุรกิจและการลงทุน และที่สำคัญให้กับประเทศไทยครับ
รัฐบาลอยากให้คุณเชื่อมั่น เชื่อมั่นในการประกันภัยพิบัติ เชื่อมั่นในประเทศไทย กองทุนส่งเสริมการประกันภัยพิบัติ สร้างหลักประกันคุ้มครองไทยเมื่อเกิดภัยพิบัติ
Can I steal a little love? Can I steal a little love? Cool me, honey, I'm on fire. To steal your love is my desire.
Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10:30 น.ทาง Voice TV
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking with Jackie นะครับ
อันนี้ดื่มได้เลยนะคะ
ที่รักเหนื่อยไหมครับ วันนี้ให้กี่ดาว เต็ม 10 นะผมให้ 9.15 วันนี้ น่ากินมาก พบกันที่นี่ทุกสัปดาห์ที่ Voice TV กับรายการ Cooking with Jackie
ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์
กลับเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์อยู่กับเราตรงนี้นะครับ นี่จะอัปเดตข้อมูลจากทาง Major Cineplex นะครับ ว่า Box Office ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยภาพยนตร์เรื่องไหน มีคนชมมากที่สุดนะครับ
ทายเลยได้ไหม
เงินสูงสุด
ผมทายเลยได้ไหม
Man of Steel อันดับหนึ่ง
ใช่ฮะ
แน่นอน
คือแน่นอนว่าหนึ่งเนี่ย Man of Steel คนอยากดูแต่สองคุณให้ผมดูแต่ Man of Steel
คิวยาวมากจะไปดู เรื่องอื่นนี่ต่อคิวไม่ไหว
Man of Steel บุรุษเหล็กนะฮะไม่ใช่บุรุษแห่งการขโมย
คือ ขอบคุณข้อมูลจากทาง Major Cineplex สุดยอดเมืองหนัง
ครับ
และศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลกนะฮะ ก็มาดู5อันดับแรกกันนะฮะ Man of Steel อันดับที่
ครับ
อืม
1 รองลงมายังอยู่นะฮะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อ
ครับ
After Earth
อืม
นะฮะก็ดีสำหรับตระกูลของสมิธ
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ Now You See Me ยังอยู่อันดับที่
โอ้อันนี้ยังอยู่ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ยังอยู่
3 Fast Furious 6 นะฮะ
ครับ
อันนี้นานแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็
Hummingbird
ผมดูสองครั้งแล้วนะฮะ Fast Furious
โอ้ชอบมาก
เหรอฮะ
ขนาดนั้น
นะ
ชอบ
เลยเหรอฮะ
ดูไม่ทันนะครับรอบแรกรถมันเร็วไปเลยยังไงฮะ
มากฮะ
หรือว่ารอบแรกหลับฮะ
คือ เจสันสเตธัมเนี่ยนะ พระเอกของ Hummingbird เนี่ย
เอานี่เฉลยแล้วนี่ฮะว่าเขาจะมาเล่นภาคถัดไป
เฉลยแล้วถ้ายังไม่ได้ดูตอนนี้ผมว่าก็แย่ จะมาเป็นคนที่ เจอชนกับวินดีเซลในภาค 7 นะฮะ โอเค
แต่ถ้าเจสันมานี่ผมดูนะฮะผม
เออเจ
ต้อง
ชอบเขา
สันมาผมดูเพราะว่าผมรู้สึกว่า
ดูฮะ
ขับรถเท่กว่า
ต้องดู
วินดีเซลนี่มันสไตล์รถเก่ายังไงไม่รู้
ผมว่าเขาเป็นคนหัวล้านที่เท่อะแล้ว
เท่มากเอ้าอาจารย์
ผมชอบอะ
หันมาทางผมก็ได้
ศิโรตม์ผมบอก
ไม่ใช่
แต่ผมบอกให้ไปดู Fast 6 เพราะว่าเจสันโผล่มาตอนท้าย
เออใช่เ
แล้วเท่มากนะฮะ
แต่เจสันเขาดังในทางนี้มาก่อนเพราะขับ
ท่มาก
Transporter หลายภาค
ใช่
ครับ
นะครับ
มีคนแนะนำให้ผมไปดู
เขามีชื่อเสียงฮะ
Now You See Me
ผมรอดูแผ่นดีกว่าไม่ทันแล้ว
ครับ
แต่อาทิตย์นี้เนี่ยมี
พยายามจะดูไม่ได้รอบ
หนังเรื่องหนึ่งดีเพิ่งเข้าชื่อเรื่องมัด
อะไรจะเข้า อ๋อมัด
นำแสดงโดยแมทธิวแมคคอนาเฮนะครับอันนี้เป็นหนังดีนะครับน่าจะไปดู
เห็นว่าไปฉายโชว์ ที่งานเทศกาลใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มีนักวิจารณ์บอกว่าเป็นหนึ่งในหนังอเมริกาที่ดีที่สุดในปีนี้
ปีนี้ใช่ไหม
ใน ปีนี้นะครับเวลาคนบอกว่าหนังอเมริกาปีนี้ไม่มีอะไรดีเนี่ยนักวิจารณ์จำนวนหนึ่งบอกว่าไปดูเรื่องมัดก่อน
ครับ
ครับ
ก่อนจะบอกว่าอเมริกาไม่มีหนังดียังครับ
ครับดูมายังฮะ เห็นว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะหนีไปใช่ไหมแล้วก็ไปเขาเรียกอะไรหนีไม่พ้นอะ
ใช่ อืม
อะไรประมาณนั้น
ครับ เรื่อง ของหลวงปู่เณรคำเนี่ยนะฮะอาจารย์ศิโรตม์อยากจะพูดอะไรหน่อยไหมฮะเพราะว่าเณรคำกระหึ่ม
ครับ ครับ
YouTube ต่างชาติ
ครับ
ล้อการ์ตูนเนี่ยนะฮะนี่เอ็กไซต์เข้ามาเล่นนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ดูกลายเป็นเรื่องตลกในต่างประเทศก็มองเป็นเรื่องตลกไป
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ของเราก็เป็นเรื่องจริงจังเพราะว่าเราก็เป็นเมืองพุทธแล้วก็มองว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
อย่างนี้มันไม่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ก็มีวิจารณ์ผมมานะครับบอกว่าอาจารย์พิษนะครับเราไม่ได้ดราม่านะครับลองลงพื้นที่ บ้านทรายมูลอำเภอพิบูลดูนะครับจะพาไปได้นะครับไม่มีเครื่องบินก็สอนให้ทำดีได้
อืม
นะครับอันนี้ก็จริงนะครับก็แสดงความคิดเห็นกันมานะครับความคิดของพวกเราก็ไม่น่าจะเป็นความคิดสายเดียวนะครับแต่ว่ามาเปิดใจคุยกันนะครับก็ได้มองกันหลายๆมุมฮะ
ครับ อืม ครับ ผมดูข่าวนี้ผมก็พูดจริงๆผมก็กึ่งๆนะคือพอผมฟังคุณชูวัฒน์พูดว่าเราไปมองท่านด้วยจริตแบบคนชั้นกลางหรือเปล่าผมก็รู้สึกเออหรือเราจะผิดเพราะว่าพอพูดอย่างนี้เราก็ดูเป็นคนไม่ดีใช่ไหมเหมือนเอาคติของเราไปมองท่านแต่มองอีกมุมนึงซึ่ง คือบังเอิญผมชอบถูกแม่พาเข้าวัด
ครับ
นะครับผมก็จะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนที่เขาวิจารณ์แบบนี้ว่า
ครับ
เวลาญาติโยมเขาไปบริจาคเงินไปถวายเงินให้พระเนี่ยเขาถวายบนความคาดหวังบางอย่างจากพระเหมือนกันใช่ไหมฮะเช่นเขาก็เชื่อว่าพระจะเอาเงินไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยตรงอย่างเงี้ยไปถ่ายทอดคำสอนพระพุทธเจ้าหรือว่า ไปสั่งสอนเณรสั่งสอนเด็กๆอะไรแบบนี้เนี่ยเวลาญาติโยมถวายเงินเนี่ยผมคิดว่าเขามีภาพแบบนี้อยู่ในหัวเพราะฉะนั้นพอพบว่ามีพระบางองค์เอา เงินไปทำในกิจกรรมแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าในแง่หนึ่งก็อธิบายได้ว่าทำไมญาติโยมไม่พอใจ
แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้พระไม่ได้ซื้อนี่พี่
ครับแต่มัน
แต่ว่าญาติโยม
ใช่ไหมญาติโยมเลยถวายกระเป๋าหลุยไม่ใช่ถวายเงินให้พระแล้วพระเอาเงินไปซื้อกระเป๋าหลุย
ใช่แต่ว่าภา
คุณถวายกระเป๋าหลุยพระใช่ไหม
พที่ญาติโยมให้เวลาบริจาคเงินให้พระเราไม่ได้นึกถึงภาพแบบนี้ไงใช่ไหมคือถ้ามีภาพ
บางคนเขาก็ให้
ถ้ามีภาพพระ
ครับ
รูปหนึ่งซึ่งมีกระเป๋าหลุยกับไม่มีกระเป๋าหลุยเนี่ย ญาติโยมจำนวนหนึ่งผมคิดว่าคงจะสบายใจมากกว่าที่จะบริจาคเงินให้พระซึ่งไม่ถือหลุย
คือยังดีพระไม่หิ้วปราด้า
ฮะ
ผมว่าแต่ว่าผมคิดว่าเป็นความผิดของญาติโยมเอง คือถ้าจะโทษพระเนี่ยคือเป็นความผิดของคุณเองที่คุณไปให้เยอะขนาดนั้นเอง
ก็
อืม
แล้วคุณไปคาดหวังว่าทั้งหมดนั้นที่คุณให้ไปเนี่ยพระจะไม่เอาไปใช้
ครับ
คือหรือเปล่ามันเป็นความงมงายของคนที่ให้เองหรือเปล่า
ก็เรื่องศาสนาก็เป็นแบบนี้ครับ
คือต่างจิตต่างใจต่างจิตต่างใจคือบางคนถวายเนี่ยไม่ได้ต้องการเรื่องให้พระไปเผยแพร่พุทธศาสนา
อืม
หวังว่านี่คือ
รักนะ รักเคารพ
รักพระเคารพพระแล้วก็
ก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากให้อะไรดีๆ
ให้พระรวยเราก็จะรวยด้วย
อืม
ถือว่าเวอร์อีกแบบหนึ่งไงฮะอย่างที่กรณีอีกอย่างหนึ่งที่เงินเยอะแต่ก็ไม่เคยโดนอย่างนี้คือหลวงพ่อคูณ
อืม
อืม
เพราะจะสังเกตใครเคยดูคลิปหลวงพ่อคูณเนี่ยผมเคยเห็นเนี่ยให้มาหลวงพ่อคูณคืนนะหลวงพ่อคูณคืนก็มี
ครับ
ครับ
หรือบอกว่านี่มาแล้วก็พูดเลยนี่เอาไปให้โรงพยาบาล
แต่หลวงพ่อคูณเอาไปสร้างโรงพยาบาลคนก็จะไม่มองอย่างนั้น
เอาไปให้โน่นเอาไปให้นี่ใช่ไหมฮะคือเห็นชัดเลยว่าเห็นกันเดี๋ยวนั้นเลยว่ากระจายกันเดี๋ยวนั้น
ครับ
ใช่ไหมครับก็มีหลายแบบ
แล้วก็หลวงพ่อคุณไม่มีหลุยไม่มีปราด้า
คือหลายวัดเนี่ยได้เงินเยอะจริงแต่เอาไปทำแบบหลวงพ่อคูณลูกหลวงพ่อคูณคือไปสร้างโรงพยาบาลซึ่งอย่างเงี้ยดี
นะครับ
ครับ
วัดไร่ขิงเนี่ยก็เงินเยอะแต่ไปสร้างโรงพยาบาลหมดเลย
ครับ
ครับครับก็เป็นพระระวังฮะอย่ามี
ครับ
iPhone
นะฮะ
แล้วกันอาจจะต้องใช้ BlackBerry หรืออะไรสักอย่าง
คือจะบังคับให้พระสร้างภาคอย่างพระสร้างภาพเลย
ผมช่วยให้พระสร้างภาพฮะเพราะว่าไม่งั้นสังคมก็ด่าพระได้บางทีโอเค
แต่พระใช้ iPhone เยอะฮะพระที่แบบดูธรรมะธรรมโมก็ iPhone เยอะฮะ
แต่บาง
ครับ
ผมทราบ
เราเองเราก็มีแอปสวดมนต์ใน iPhone
ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะครับไม่ใช่เรื่องผิด ใช่
ครับ
ใช่ไหม
เรื่องนี้อาจารย์ศิโรตม์
มา
request ว่าจะพูดถึงนะฮะ
เรื่องอะไร
คุณสุธรรมแสงประทุมเผื่อจะดูอยู่นะ
อ๋อนึกว่ารู้ภาพมุมขวา
อ้าวผมก็นึกว่าทางโน้น
ไม่ใช่ไอเดียผมนะฮะ
ไม่ใช่เลยฮะไม่ใช่สี่คนนั้นใช่ไหม
นี่
ไม่ใช่ฮะ
อันนี้โยนกันเลยนะครับ
ผมก็มา
ดิ้น
โยนกันอย่างนี้เลยนะครับ
ไม่เผื่อสมทก็ให้ผมจัดรายการดิ้นซื้อพรีเมียร์นะฮะลีกสหภาพบี้สุธรรมชี้แจง
สุธรรมนี่เป็น
ฮะ
แล้ว
ใครครับ
ประธาน
สุธรรมแสง
สุธรรมแสง
อสมท
ประทุมนะ
ปทุมผู้นำนักศึกษา6 ตุลาไงฮะตอนนี้เป็นประธานบอร์ดอ
ไม่แล้วตอนนี้เขาเป็นอะไร
ประธาน
สมท
เขา
อสมท
ไม่ธรรมดา
เป็นประธานบอร์ด
ประธานบอร์ดฮะใหญ่มาแทนคุณสรจักรนะฮะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ อสมทซื้อต่อลิขสิทธิ์พรีเมียร์
อืม
ตกลงอสมทเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์ศิโรตม์บอกผมก่อนเข้ารายการคือซื้อ แต่ผมงงกับราคานิดนึงฮะ
ครับ
ต่อแมตช์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ซื้อจา
คือสรุปว่ายังไงฮะอสมทเขาไปซื้อพรีเมียร์ลีก
กกลุ่ม
คือพรีเมียร์ลีกเนี่ยตอนนี้เนี่ยลิขสิทธิ์เป็นของบริษัท
ซื้อต่อมา
CTH ซึ่งเป็น
เขานำเข้ามาแล้ว
รายใหญ่นะครับเป็นผู้ประกอบการเคเบิลทีวีซึ่ง
อ่า รายใหม่ที่
เขาประกาศว่าพร้อมจะล้มทรู
ชนะทรูในการประมูลครั้งนี้มา
อ่า ครับใช่
ซึ่งผมยอมไม่ได้ผมรักทรู
ประมูลมา3 ปี 3 ปีแพงมาก
ครับ
ครับ
คราวนี้
3 ปีที่ประมูลมาเนี่ยแพงมาก
คือประมูลพรีเมียร์ลีกได้เนี่ย
เป็นพันพันล้าน
ครับ
จะทำให้ทรูน็อกเลยนะราคาหุ้นทรูตกฮวบหลังจาก CTH ได้เลยครับ
แล้วตอนนี้ True ก็มาเปลี่ยนจะไปเอาอย่างอื่นมาขายแข่งอะไรเงี้ย
ใช่ซึ่งสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ทีนี้เอาพูดง่ายๆผมเป็น CTH
อืม
ผมไปเอาประมูลมาชนะมาแล้วได้ตังค์
ครับ
คุณชูวัฒน์ซื้อกล่องผมไปแล้ว
อืม
นะครับอยู่ดีๆอสมทมาซื้อจากผมไปอีก
ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วผมจะซื้อกล่อง CTH ทำไมครับอย่างนั้น
คืออย่างนี้แต่ว่าที่ประเด็นที่อาจารย์ศิโรตม์บอกคือว่าสมทเขาซื้อครั้งนี้เนี่ย ได้จอดต่อจาก CTH เนี่ย 17 แมตช์นะฮะ
ครับ
โดยที่ถ้าคำนวณออกมาเนี่ยราคาที่เขาได้ 480 ล้าน เมื่อกี้ตอนเช้าอาจารย์บอกว่า
ครับ
ประมาณ 30 ล้านต่อแมตช์เลยฮะ
ในข่าวตอนหลังเขาอธิบายว่าเป็น 17 แมตช์ต่อปีเพราะฉะนั้น 3 ปีก็ประมาณ 50แมตช์
ก็คือ 50 กว่าแมตช์
ก็ประมาณแมตช์ละ10 ล้านบาท
แมตช์ละประมาณ 10 ล้าน
ฮะ
ก็เลยมีการตั้งคำถามว่าทำไมกสทชทุ่มเงินเอ้ยไม่โ
อสม
อ
ทษที
ท
สมท
ขึ้นสมองอสมททุ่มเงินขนาดนี้
ใช่แล้วสหภาพเขาก็ตั้งคำถามว่าซื้อมาต้นทุนแมตช์ละ10
ครับ
ล้านเนี่ยมันแพงไปหรือเปล่าจะทำให้
ยกเว้นซะว่าสมท หาโฆษณาแล้วก็ได้รายได้กำไรคุ้ม
ครับ ทีนี้อสมทเขาชี้แจงว่าเขาต้องซื้อเพราะว่ามันจะมีฟรีทีวีมากขึ้นแล้วต้องแข่งขันในเรื่องคอนเทนต์มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องซื้อนะครับแต่ในมองในมุมสภาพคือเขาก็สงสัยว่าทำไมต้องซื้อแล้วก็ซื้อได้แบบซึ่งเหมือนกับว่า ก็ดีกับ CTH นะครับ
ป้องกันปัญหาจอดำหรือเปล่าเพราะว่าไม่งั้นถึงเวลาเดี๋ยวคนจะออกมาโวยวายเหมือนปีที่แล้ว
มันไม่ได้อยู่ในระเบียบจอดำใช่ไหมครับพรีเมียร์ลีกไม่ได้อยู่ระเบียบจอดำ
แต่พรีเมียร์ลีกไม่ได้ไม่ใช่เป็น ไม่เป็นของที่คนดูเยอะแต่ไม่ใช่เป็น the must ไม่เหมือนโอลิมปิกหรือว่าเอเชียนเกม
ไม่ได้ถูกประกาศโดยกสทชใช่ไหม
ไม่ คือเวลามองเนี่ยไปมองกันเคาะแต่ตัวเลขนะฮะมันก็จะไปเข้ากรอบแบบจำนำข้าวอีกเหมือนกันคือบางทีเนี่ยเขาซื้อมาเนี่ยเพราะเป็นการลงทุนเหมือนกันเช่น10 ล้านไม่อาจจะไม่คุ้ม แต่ว่ามันทำให้อสมทอยู่ในคือคนเปิดอสมทตลอดแหละ มี branding ในแง่ของเป็นช่องกีฬาหรือ
อืม
มันมีเหตุผลสารพัดคุ้มค่ามากสำหรับการซื้ออย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะที่เขาประเมิน
ผมเห็นด้วยคุณชูวัฒน์ในเรื่องนี้คือถ้าคำนวณดูออกมามันดูเหมือนแพงแต่ผมคิดว่าสำหรับพรีเมียร์ลีกอันนี้คุ้ม
ผมไปมองอีกมุมผมไม่ได้มองในมุมสหภาพอสมทผมมองในมุมว่าถ้าผมซื้อกล่อง
ครับ
CTH ไปแล้วเนี่ย
ก็เซ็งนะฮะ
เฮ้ยผมนี่ซื้อเพราะว่าผมต้องการจะไม่ให้คนอื่นมีเหมือนผมใช่ไหม
แต่ เหรอฮะ
เพราะพรีเมียร์ลีก
ถ้าอย่างนี้ยุ่งเลยนะเนี่ย
ปีหนึ่งมันกี่แมตช์ใช่ไหมอสมทเอาไปคงได้บิ๊กแมตช์ไป17แมตช์ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม มันจะเป็นบิ๊กแมตช์หรือมันเป็นแมตช์ไม่บิ๊กแมตช์ไง
ครึ่งหนึ่ง
คือจะเป็นพวกสโต๊กเบอร์มิงแฮมหรือว่าจะเป็นอะไร
ครึ่งหนึ่งฮะประมาณ 36แมตช์
มันรอบชิงวะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าเขาต่อรองขนาดไหน
แต่
เออ
แต่ว่ามันก็
ผมคิดว่า
มันต้องน่าจะรอบชิงใช่ไหม
ทำให้ ช่องฟรีทีวีซึ่งไม่มีกีฬาเลยเนี่ย
ครับ
ไปอยู่คืออสมทมันจะอยู่ใน คือ
คนได้ดู
เราเริ่มไปแล้วว่ากดเบอร์4กดช่องอสมท
ครับ
คือมองในมุมอสมทอาจจะคุ้มสหภาพก็ต้องไปถามกับผู้บริหารว่าคุ้ม
ตอนนี้มันก็จะ
ครับ
ไม่คุ้ม
อืม
ให้เข้าไปทะเลาะกัน
แต่ในฐานะผมไปซื้อกล่อง CTH ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย รีบซื้อไปเปล่า
แต่ว่าใน
น่าจะรู้ข่าวนี้ก่อนจะได้ตัดสินใจใหม่
รายงานข่าวเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าข่าวเนี่ยหลายหลายฉบับระบุตรงกันว่าคุณอเนกเพิ่มวงเสนีซึ่งเป็นผู้อำนวยการใหญ่อสมทเนี่ย
ครับ ครับ
พูดว่าถ้าเกิดสหภาพทำเรื่องคัดค้านมาเนี่ยก็จะนำเรื่องดังกล่าวมาทำประชาพิจารณ์เพราะถือว่าการทำสัญญาครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่ขององค์กร
ครับ
ประชาพิจารณ์แปลว่าอะไรครับ
อันนี้ น่าสนใจนะก็คือ มันมีอะไรในอสมทซึ่งทำให้มีความเห็นแตกต่างกันหรือเปล่าทำไม ผู้อำนวยการใหญ่พูดว่าถ้าเรื่องนี้สหภาพร้องเรียนเข้ามาก็จะทำประชาพิจารณ์
ประชาพิจารณ์นี่คือทำกับใคร
ไม่ทราบฮะคุณอเนกก็ไม่ได้ให้รายละเอียด
ไม่คือประชาพิจารณ์มันทำทั้งประเทศว่าประชาชนอยากดูไหมหรือ
จริงมันเป็นผมว่าไม่ใช่เรื่องของสหภาพเลยนะมันเป็นเรื่องของผู้ถือหุ้นเพราะ
หรือว่ายังไง
ผม
ว่า มันเป็นเรื่องของผู้ถือหุ้นที่จะโวยถ้าจะโวย
ไอ้สหภาพมันน่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการหรือเปล่า
คือสหภาพมาโวยทำไมมันต้องเป็นผู้ถือหุ้นโวย
ไม่แน่ใจคือผมคิดว่าตอนนี้
ครับ ผมคิดว่าคือมันได้ชื่อว่าแดนสนธยาอยู่แล้วฮะอสมท
ครับก็ผมยัง
แต่
อย่าไปหา
อยากไปจัดรายการที่นั่นอยู่นะฮะ
ให้เลิกพูดใช่ไหมฮะ
แล้วรับรองเรตติ้งดีฮะ
จะได้เลิกพูดเรื่องนี้นะ
ก็ไม่เป็นไรฮะ
พูดไปก็ไม่ได้จัดฮะ
คุณเปิ้มก็ซ้อมเดี๋ยวเผื่อจะได้ไปพากย์พรีเมียร์ลีก
หรือเอาคุณชวดไปพากย์ฟุตบอลได้ไหมฮะ
ไม่ได้ฮะ ฟุตบอลสี่เหลี่ยมหรือกลมนี่ผมยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวชั่วโมงหน้ามากันต่อมีเรื่องที่ผมงงผมเพิ่งทราบว่ามันแย่ขนาดนี้ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์
หนีเลยฮะ
ให้เกรดโอ้โหช้าไป2
หนี
ปีนี่ประหลาดฮะสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าต่อ
โลกสวยด้วยมือเรา โลกสวยด้วยสีเบเยอร์